ครับ FC ครับ
อ่า
อืม
ก็หวัดดีนะครับเนาะ
ค่
ครับ
แฟนเพจ
ะ
ผม
แฟนช่องทุกท่านทุกคนครับผม
อืม
ได้ข้าวขาหมูมาฝากพ่อมากเช่นเคยครับ FC ครับ
อืม
ตามปกติแล้วมาหาพ่อมากนี่คือการมาเยี่ยมเยียนพ่อมาก
ครับ
ส่วนแนวทางนี่ก็เป็นของพ่อมากนี่ก็คือ เป็นสิ่งประกอบของมาอีกทางหนึ่ง
ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเมืองเอา
อืม
พี่น้องพิจารณาเอาเพราะว่าส่วนตัวเลขของพ่อมากนี่ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างครับ FC ครับเพราะว่าเป็นเลขผีบอกเลยครับนะ
อ่า
เลขนี้เป็นเลขผีบอก
อืม
เออ
บนเลขผีบอกในความฝันเด้
อ่า
คือพนังอยู่ยังมื้อเช้านี่ปุ๊บผีมาห้องบอกรถของสันนะ
โอ
แต่ว่าเข้าไปนี่จักเพิ่นสิว่าตัวใดเนาะ
้
แม่น
มันสิเป็นเลขหลุดปาก
มือ มือนี่
อาจจะเป็นเลขออกแล้วออกแล้วยังมื้อเช้าอันก็ได้เนาะ
หรือว่าสิอยู่บ่ก็บ่ฮู้
เออ
บ่ทันได้เข้าไปดิ
บ่ได้เข้าไป
โค้งสุดท้าย
กำลัง
เอาไป
มาตามโค้งสุดท้ายเนาะ
เอา
ครับผมไปตามไปครับ
ค่ะ
เดี๋ยวตามไป
พี่ครับ
เดี๋ยวไปดู
รับชมรับฟังกันพี่น้อง
นะ
คอยเบิ่งมาครับเนาะ
ครับ
เพิ่นได้
ได้เขาไปฝากไป
ผม
กำลังอุ่นอยู่คน
เดินตาม
ยังมื้อเช้า
ไปด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ
ไป
้
รับชมรับฟังนำกัน
นั่งผิงแดดที่บ้านนี่
อืม
อันผีบ่มาเต้นส่วนยวนเตียงไม่บ่
เอา ไปเข้าไปหาพ่อมากด้วยกันมาโค้งสุดท้าย
อุ่นเด้
เด้อพี่น้องเด้อ มาโค้งสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมมาครับผม
อ่า
ไปเข้าห้องพูดนะ ไปกินเขากินเขาแล้วไป
กินแล้วครับ
กินแล้วเอาไปกินตอนเที่ยงก็ได้
เออกินแล้วติ
เออกินยามใดก็ได้โอ้
กินเนี่ยไหมก็ได้บอก
แต่ว่านะ
อืม
กินแล้ว
กินแล้ว
โอ
เออ้
ขั้นหิวก็กินอีก
อ่า
ได้เอากินแล้วกินกับหยังมื้อเช้านี่
เนาะ
เออ
ได้ป่นบ่
กับลาบ
กินกับหยัง
โอ
ลาบโตโต้
ป้า
ซื้อมากินเอาเนาะ
ปาโท
นี่โอ
ฮะ
เออ้
กินลาบปุตตนี่
มีเงินสักอย่างกันเนาะ
โอ
เขา
้
มาถามออกไหมก็ให้เขาตัว
ไผถาม
โอ้
ฮะ
เขา
ผีบ่พ่อ
ผู้ใดมาถามเอา
บ่ลูกเคยมาถามเอา
โอ
โอ
โอ้
้
้
เออแพง
ตื่นขึ้นแล้วมาถามเอาเงินไปบ้านของเจ้าของ
โอ้
มาถามเงินไปซื้อเขามาให้กิน
เออ เออเขาซื้อกับเขาวมาให้กินพ่ออ้าว
อื ม
ซื้อก็เขามาให้กินก็เลยเขาถามมัน
จ้า
บ่เทียโตขอเขา เขาบ่คือเห็นเฮาจักหน่อยนะ
อืม
เป็นจังไดเตียงเขานี่
เออเตียงเป็นจั่งใดพ่อว่าเรื่องเตียง
จักแล้วก็สิเป็นจังไดกันเป็น
คือว่ามื้อนั้นผีเพิ่นมาสลองเตียงใหม่เต้นอัน
อืม
ซุ่มแซวคุยกันอยู่นี่เพิ่นบ่
อืม
บ่เห็นผู้เดียวไม่ใช่มันว่า มุม
ว่าจัง
หยังก็
โอ้
40ตัวนั้นมัน
โอ้
โอ้เพิ่นยังจำได้อยู่
ว่า
โอ
พี่น้อง้
มุม 40มุมรวยตัวว่าซั่น
จะ
มุม
มุมด้วย
โอ้มุมรวยมุม40
รวย
ครับ
ป๊าดตัว
มันสิแม่นบ่หรือ40บ่แม่น50บ่
จำได้
โอ้
ฮะ
บ่แม่น
บ่แม่น50บ่
โอ้บ่แม่น50บ่บัดติ
ครับ
โอ้มันสิแม่น40บ่มันสิ50บ่ว่าซั่นว่ามันสิแม่นบ่40ว่าซั่น
โอ
นะครั้บเนาะอันนี้พ่อมาก
อืม
นะครับเนาะคุยกับพ่อมาก
อืม
ผีมาว่า
อืม
เขาให้มุมนั่น
อืม
ครับ
40แต่ว่าพ่อมากคนว่า มันแม่นบ่มันบ่แม่น50ติว่าติ
เออ
โอ้
ก็สิว่าซั่นมัน
โอ้เนี่ย
มัน
เป็นจั่งใดพ่อ
50มันมารุ่นนะมันเว้าคืออยู่
โอ้
ผมว่าเอ้า ว่ามันมุม50บ่ ซั่น
อืมมุม50มุมนี่สิรวยแม่นบ่พ่อ
จักแล้ว
อืม ได้จักแหล้วแม่ล่ะคันว่าจักแหล้วนี่
<laughs>
เอ้าพ่อเป็นหยังคือว่ามันมารุ่น50นี่เป็นหยังคือว่ามารุ่น
เออ มันรู้จักรุ่นไหม50
โอ้มันหูจักทีหลัง
40นี่มันมาก่อนบ่
ครับ
อืม
ที่เทียบที่มันมาก่อนมันมาไวโพด
เออ มันมาไว
40มันมาไว้
อ๋อ
มันสิเป็นลางบ่เนาะ
มันว่าก็สิว่า
เออ
มุมนี่มุม40ตัวนี้ว่าซั่น
โอ
รว้ยอยู่ก็ มุมดีเขาล่ะว่าซั่น้
โอ มุม40มุมรวยอยู่มุมดี
อืม
อืม
อ้าวเป็นจั่งใด
เอ้า
หลังจากหั้น
คือตึกกันเนี่ย
เออ
ผมว่าสิมาละมาอีหลีว่า
โอ้พ่อคิดว่าสิมาได้ไปนั่ง
นี่ โอ
เอ
ท่าติ
้
อ
ป
เออ
จังว่าเลยนั่งตากแดดท่า
าด
โอ
แล้ว
โอ้้พอเพิ่นว่าเพิ่นคิดว่าสิมา
เออ
มาอีหลีว่าซั่นว่าอืม
อื ม
อืม มื้อนี้ฟันธงเลย
อืม
อ่า
ยกยอดธงเลยนะพ่อ
มุมรวยมุม
เออ
ว่า
40กับมุม50ว่าซั่นว่า
แต่ว่า50นี่มันมาที่หลังบ่พ่อ
มาทีหลัง
มาทีหลัง
เออ50มาทีหลังว่าซั่นว่า
มาทีหลังอืม
บ่มัน350เด้
350
เฮ้อ
บาดพี่น้องเนาะ
อืม
ที่ว่าจังซั่นพ่อปาน
บอก ตามเขาเว้ากันว่า
โอ
เอาเขาเว้ากันจังไดเนี่ยพ่ออีกนี่หรือเขาสิ
้
เขาเว้า
เว้า
เออเขา
โอ้ย
ว่าจั่งใดแหน่เอาเว้าคักๆดูบัดนี้
เออ
มื้อนี้สิมาฟังเอาคักๆเด้อมื้อนี้
เออมันเป็นจังไดที่ไปที่มาเขาเว้ากันจังไดเนี่ยพ่อ
อืม
เขาว่า อัน40มันก็ แม่นอยู่แต่ว่า
อืม
มัน 50บ่ว่าซั่น้
40 โอ 40 50เด้อบาดนี้ฟันธงแล้ว
โอ
FC ครั้บ
เขาเว้า
บัดนี้
อืม
ผมก็เลย เว้าไปเว้ามาผมก็อยากสอเขาอยู่เขา
เออ
เออ
ก็บ่ได้เห็นโตคนดอก
โอ
โอ้
จักหลาว่าซั่นมันว่า มาหามันมา50หมู่นั่นเด้ว่าซั่น
โอ
โอ้
โอ้ที่ย้ำกลับไปกลับมาคือ40กับ50ที่ย้ำอยู่นี่
้ โอ้ โหพ่ออยากสอเขาอยู่
เออ
พ่อ
เขาว่าแต่ที่แรกเขาว่า40นี่คือมุมรวย
ครับ
เออ
มุม ที่แน่นอนเขาตัวว่าซั่น
โอ้มุมที่แน่นอน
มุมแน่นอน
เขาก็ว่า บัดหาม เบิ่งไปเบิ่งมามัน แล้วบ่แม่นติบัดนี้
มันแม่นหยังล่ะบัดนี้
มันก็สิมา50ไปแล้ว
มันมา50ปีแล้ว
อืม
ว่าเขาก็เลยเว้ากันว่า
เอา อืม
ว่าเป็นพวกเขาเว้ากันนะผมนี่ล่ะเลยคิดว่า
อ่า
เออ
เอ้า มันบ่มี3นำอยู่บ่ว่าซั่นจักแล้วว่าซั่น้
โอ อันนี้พ่อมากคิดเอา
ครับ
โอ
มันบ่สิบ่มี350บ่
้
โอ
ว่าซั่น้
โอ้
350กับ4050
โอ้
อืม
โอ
เป็น
้
350ติพ่อสบาย
อืมเออ 350กับ 4050อืม
อืม 350 โอ้มุม
เด้อล่ะ ว่ากิ่งมัน
อืม
มุมรวยพี่น้องเขามาโสกันว่ามุมรวยมุม40นี่มุมรวย
อืม มุมรวย อืม เออ
เนาะ
อืม
ก็เลยว่า
อืม
มันก็สิบ่แม่น50บ่
เออ
อืม
อืม
บ่ผมว่าเขาได้ยินเขาเว้ากัน
อ่ะ
แซวแซวว่าก็
อืม
เออ
ที่ว่ามาหาศูนย์ได้บ่
ได้ยินเขาเว้ากันแซวๆเลย
ว่าซั่น
เสียงแตกแซวๆเลยบ่พ่อ
ครับ
เขามานั่งอยู่เตียงนี่บ่พ่อ
บ่เขาก็เว้ากันนำหมู่นี่ละหมู่นี่ละ
เออเออ้
โอ เสียงคนเว้ากัน
เออ
อืม ผีเว้ากัน
พุ่นเสียงป่าบุ่มอยู่พุ่น
อืม
ว่ามันสิบ่แม่น
<chuckles>
โอ้ยป้าก็
50 บ่ติ
อืม มันเป็นจั่งใดป่า
มีแต่ป้าในหลวงนั่นล่ะ
โอ
โอ
โอ้
้
้
ป้ามาแต่ญี่ปุ่น
อืม โอ
โอ
พระ
้
้
สหายเพิ่นให้นะ
โอ
โอ้
เอาเพิ่น้ให้มาเลี้ยงซั่นบ่
เอ้าก็ให้มาแต่พุ่นก็มาแผ่เมืองไทยเฮา
โอ้
เออเลี้ยงไว้
โอ
โอ้
เลี้ยงไว้
้ปลาพระราชทานบ่
โอ้โอ้โอ้ครับผม อืม
เออ
ป้า
อืม
ยัง
ผีเมสซี่มาหาบ่
เออผีมาบ่
บ่เห็นครับ
อืม
ผีอั่น 5-6 คนเด้บัดนี้ซุมอันอายุอัน
ส่วนนั้นก็บ่เห็น
บ่เห็นมา
เมื่อคืนนี่
ฮะ
ขึ้น
เมื่อคืนจังใดดอกผมก็เลย เป็น นอนดีโพด
โอ
โอ้้
หนาวโพด
<laughs> นอน
ห่มผ้าแล้วนอนดีโพด
บ่ฮู้เมียฮู้ฝันเลย
โอ้ อันที่เขามาเว้านี่บ่ได้หลับได้นอนตัวนี้นั่งเขามาเว้านี่ยินเลย
ครับ
โอ
เขาคือกันกับเขาเว้ากันนี่แหล้วเขาคือว่าเอ้า
้ เออ อืม มาฟังเขาเว้าอยู่นี่
เนี่ย
อืม
มันบ่แม่น350ได้บ่
อื
ซั่น
อ๋อ
ม
จักแล้วก็ว่านี่แหล้ว
เออ
ล่าสุดมาใหม่ 350
เออ เออ
อืม
มีเพิ่มเติมคือมี3มาเพิ่ม
อ่า
โอ้ เสียงเว้ากันแตกแซวๆอยู่ลำลอนี่เนาะพ่อเนาะ
อืม
บ่เขาก็เว้ากันธรรมดานี่
โอ้
โอ
ล่ะ
เขาก็เว้ากันธรรม้ดานี่นะ
เขาเว้ากันธรรมดา
โอ
อืม ครับ
้
ดีครับ
อืมเอาถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายที่พี่น้องเนาะ
โค้งสุดท้ายมีเพิ่มเข้ามา
มีมุมด้วยมุม 40
มุม เออ มุม 40 มุมรวยเด้มุม 40เนี่ย
มุมด้วยไม่ได้มุม40
อืม
ก็เลยว่ากะสิบ่แม่น50พร้อมบ่
อืม
แต่ว่าพ่อก็เลยมาคิดว่าเอ้าจับสามตัวใส่กันหน้าติ
เออ
ก็เลยเป็น350
ครับ
อืม แม่นอืม
โอ้พี่น้องเอ้ย โค้ง
350นี่ผมได้แต่ของผมต่างหากดอก
โอ
โอ้้
อืมเพิ่นได้ของเพิ่นต่างหากเพิ่น
อืมคือ
โอ้ต้อง
ว่า <chuckles>
ของพ่อต่างหาก
คือพ่อมากนี่มัก
เลขมัก
เลขมักเลขชอบ
แต่ว่าที่ว่าผีเว้ากันนี่คือ40มุมรวย
อืม
ครับ
มุมรวยมุม
มุมด้วยมุม40
อืม
โอ้ มุมโศกมุมหมานพี่น้อง
อืมพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอา
เป็นแนวทาง
โอ้แต่พ่อมัก350
ครับ
โอ
อืม
แต่มักอยู่
้
บ้านนี้
ฮะ
บักนั้นมันก็นอนอยู่ผู้เดียวผมนอนหลายคนบ่ มันมาบอกมันว่าเขามาบอกมัน80นี่ล่ะ
หือไผอีกล่ะ
บานไผอีกแล้วบานพี่น้องเอ้ย
ผู้ใดนอบาดเนาะ
เขาบอกวันดีนี่
ไผ
ดิ
มันว่าสิซื้ออยู่
อ๋อ
โอ้ย บ่เคยฝันว่ามีคนมาบอกซื้อจักเที่ยว่าซั่น
โอ้เอา
โอ้
80ว่าซั่น
80
ครับ
ผู้ใดนี่บาดนี้
ฮะ
ผู้ใดนี่ผีดิ
บ่คนละนั่นเถียงนาเขาอยู่หั่น
โอ้เขานอนหน้าอยู่หัน
โอ้
อ
เออ
ื
เออ
ม
เขา
เขา
ผีมาบอกอ่ะ
เรียกว่า มันมาหาผมเมื่อวานเนี่ย
อืม
อืม
มันเลยว่าเอ้า
อืม
เจ้าบอกเสียก่อนนี่ก็ คันซื้อ ขึ้นซื้อลึกลง
อืม เออ
อาจสิได้อยู่เด้ว่าซั่น
เด้
เจ้าบอกข้อยเสียก่อนว่าซั่น
โอ้ เขาชื่อ
บัดนี้ เมื่อคืนนี่ข้อยนอนแล้ว
เออ
คือสิมาตอนตี 3นี่แล้วว่าซั่น
โอ
โอ
มันว่าเขามาบอก80เด้อ
เพิ่น้ได้ตัวเดียว 80
โอ
ผีมาบ้อกอีกแล้ว
เออเขามาบอกว่าซั่น
อืม
เขามาบอกคือกัน
อืม อืม
เถียงใกล้ๆกันนี่ติพ่อ
ครับ
หน้าเฮียนใกล้ๆกันนี่
เออ
ได้มาตัวเดียว80
อืม
โอ้
อ้าว
หม้องไหนน้อเด้อ
อืม
เอา อืมเว้าคักๆเว้าคักๆบ่
อืม
ฮะ
เว้าคักๆมื้อนี้
อืม
อืม
จักแล้ว
เอาจ้ะ
<laughs>
<laughs>
อ้าว
80 พี่น้อง
คือฉายานี่ฉายาจักแล้วเด้อครับ FC ครับ
อืม <laughs>
ใช่ใช่จักแล้วว่าซั่น
มันก็ใกล้เคียงกับ
เออ
ใกล้เคียงกับ30บ่
3เด้น่ะ
อ้าว
เออ
8กับ3น่ะ
แม่น
เนาะ
เออ
เอาพ่อ
เอาถือไว้พอบัดนี้
นี่แม่นบ่เบิ่งคักๆก่อนเด้อ
อืม
แม่มือก่อน
อืม
ที่เขียนลงไปนี่
เออ
อืม
อ่า
ตัวบักใหญ่เลยเด้พ่อ
เอา
8กับ3บ่เนี่ยนี่อาจจะเป็นตัวเดียวกัน
อืม
ค่ะ
อืม
แม่นอยู่ดอกติ
เอาจับ
เออยกจักหน่อย
เอาตั้งไว้เอา
จับ
พ่อเออ
จับไว้ตั้งเออใช่
จับ
เ
ของเอ
จับก่อนพ่อ
ออ
อตั้งซั่นละเออซั่นละ
อา
บาดนี้พี่น้องเอ้ยโค้ง
อืม
ค่ะ
สุดท้ายเด้อ
เออ
ค่ะ
อ่า
โค้งสุดท้ายฟันธงเลยมื้อนี้เนาะครับเนาะ
อืม
ค่ะแนวทาง
อืม แต่ว่ากันยังตัวเก่าคือ 4050
จากพ่อมากนะคะสวัสดีค่ะ
อ่า
มีเพิ่มเติมคือมี 30เท่านั้น
อืม
อ่า
หนึ่ง
ค่ะ
อ่า
3แล้วก็8เพิ่มเข้ามาเพราะว่า
อืม
อีกหม่องหนึงเพิ่นมาห้องบอก
ค่ะ
มาย่ำคืนดึกๆว่าซั่นว่า
อืม อ่า
อืมค่ะ
ครับอืม
อาจจะมาห้องนี้
เออ
อืม
อาจจะไปห้องหัน
แม่น
เออ
บัดแท้
อืม
ว่าจะมีแต่หมู่ผี
เออมีแต่หมู่ผีๆอยู่นี่
อืม
คนนอนหน้าก็มีคือกัน
อืมอืม
โอ้
กับเพิ่นมาให้ห้องตัวเดียวพร้อม
เด้
อืม
ปาดพี่น้องเอ้ย
พาดโทครับ FC ครับ
เอาโค้งสุดท้ายพ่อมากครับผม
อืม อืม
สุกๆมันๆคร
สุกๆครับผั
ค่
บ
ม
ะ
สุกมาลำๆรวยๆครับ FC